สิบเจ็ดบทสวดพัทเทกรัตตะคาถาอาติตังนะรัวะฆ่าเมยยะนะปฏิกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตามปาหินันตังอปัตตัญจาอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปจ,จุปนนัญจะโยธรรมังตาาตถาวิปสัสสติอสังหิรังอสังขปังตังวิธามนุภาโรหยเยก็บุคคนใดเหินแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนง่ไม่วขวัญแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนือง,งเนืองพิปูโปงเถิดอัตเทวกิจมาตาปังโกชัญญามรดังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความใจในวันพุ่งนะหินโนสังคารันเตนะมะฮาเซเนนะมะจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัทุราผู้มีเสนาหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปิงหรัตตามาตันทิต,ต,ตังตังเวพระเทกราโตติตสันโตติกาเ,เ,เตมุนีเตพัมบุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชน,นีแล่8บบทสวดพินทะปัจเวกคณะปาฐะ ชราธรรมโมมหิชรังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาทิธรมโมมหิพระยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้เมลณะธรรมโมมหิมลนังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สพเเเหหหิิิิมมปปยนนนนาาาาาาภภโโววว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาพจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกมมามสโกมหิกรม,มาทายาโทกรมโยนิกรม,ม,กม,มพันมมพธุกรามปฏิสารนวมีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีกรรเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังก,มกามกฤตสามีการละยานังวาปาปา,ปากังวาตาัสสะทายาโทภวิสามี เราทากรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสื่อไปเอวังพี่เหียพินห้างปัชเวกิตัปพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด 19. บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขพยาปัตตาจะนิพยาสโสกาปัตตาจะนิสโกนสกานโตสเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปัฏฐางปุญญสัมปัางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาตาดังทัันตุสัทธายาสิรังรขคันตุสัพพตาภาวนาพิรตาหุนตุขัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกาันจะยังพระรังรหันตานั้นจะเตเชนรักขังนปัญธามิสัพพโซยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา อันดามยังปฏิทานาคาทายโยปนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีครูเปคะเรโทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมะทานีนาผวันตุปูชิตาสดทิงกรนเตถาวิหารมันทะเรเทราชัจมะชานาวกาจัพิกาวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาธรมะจะเทสานิกามะจะอิสรัสสะปานาภูตาสุขิตาผวันตุเต ชราผู้ชายเยปิจะอันดสัมภวาสังเสทัชตาอัตโทปปาติกาเนียนิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเทปิทุกัสสการุณตุสังขยังทาตุทิรังสตังธรรมโมธรรมัทราชุปคราสังโฆโหตุสมะโควะอัตทยาจีตาญาจ่าทำให้รักตุสัตธรรมโอสัพเพปิธรรมจาริโนวิทิงสัมภาปเนยามาทำให้อริยป่าเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปติทานาคาถาอันธรรมยังปฏิทานาคาทาโยปนามมเสปุญญาสิธานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจพากิโนโหตุสัตตานันตาปมานกา เยบิยาคุณวันตาจะไม้หัางมาตาปิตาทายโยติท่ามีจาปยาติท่าวาอัญเยมาจัตตาเวริโนสัตตาติทันติโรกัสมิงเตภูม่าจตุโยนิกาปัเจกจตุวปันเจกจตุวกาลาสังสารันตาภรว่าพเวยาตังเยปฏิทานมีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินานานปุญญาังอนุโมทานาให้ตุนาสาเพสัตาสัทาหุนตัวอเวราสุขชีวินโนเขมะปะท่านจะปะปนตัวเตสาสาสิจะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทําในปัตนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทําแล้วคือจนเราได้เป็นที่รัาผู้มีคุณ มีบรรดาเล,ลบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าแลขันหน 4, ึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลพภพใหญ่สัตว์เหล่าได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล่ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองอเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทศทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ต้องปวงจงยามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ้าพแห่งศรัทจะอธิฐานอนุภาพเป็นความเพียรและอนิสงส์ในการบูชาพระรันตนตัยด้วยการสัตยาบทสวดมนพระสุภปลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าฝ่ายพ้นจากทุกภัยตั้งวงขอให้ข้าพเจ้าจะเดรินทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยามต์ลและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนโมธนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไปรีพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุะการเถิดสาธุ